สั้น FC เรื่อง แรงงานเด็กตอนเดียวจบจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ เฮ้ย อ้าว หาตั้งนานมาทำอะไรตรงเนี้ย ก็มาสูดอากาศยามเช้าสิ ปิดเทอมอ่ะ โอ้โห แล้วมาอะไรทุกวันฮะ เห็นมาอยู่ตรงนี้หลายวันแล้วเนี่ย เฮ้ย จะโควิดไหม จะเป็นโควิดไหมฮะ เฮ้ย วันเนี้ยแม่มีนัดขายของ แต่พอดีแม่ไม่ว่างอ่ะ หนูไปขายของให้แม่หน่อยได้ไหม ออนไลน์หรือว่าออกไปคะ ออกไปสิจ๊ะ เอาอะไรไปขายอะคะ ไปขายซูชินะลูกนะ ค่ะ เฮ้ย เอาลูกอยู่ไหนอีกเนี่ย เจอนางแล้ว โอ้ย เหนื่อยจังเลย ต้องใช้ไปขายทุกวัน ขายตรงนี้นี่แหละ หน้าบ้านดี หรือแม่จะขายนอกบ้านไม่ได้นะ แต่ต้องหน้าบ้าน ไปเอาซูชิก่อน อยู่ไหนนะ น่าจะอยู่ในตู้เย็นนะ หรือว่าอยู่แถวๆนี้นี่แหละ บริเวณห้องครัว นี่หรอ โอ้โห ซูชิเยอะมากๆเลย น่ากินไปหมดเลย ถ้างั้นเอามาก่อนกล่องหนึ่ง เอาไปทำแพ็คเลยดีกว่า เผื่อวันนี้จะขายได้เยอะ ใส่กระเป๋าอาหารไป แล้วก็ไปขายดีกว่า เฮ้ย จะมีคนซื้อไหมเนี่ย เฮ้ย ซูชิไหมคะ เอาซูชิไหมคะ น่ากินทุกอันเลยค่ะ ซูชิไหมคะ ซูชิไหมคะ ซูชิไหมลึก ซูชิไหมคะ ซูชิไหมคะ ถูกๆค่ะ เฮ้ย ขายมาสักพักแล้วนะ ไม่เห็นจะมีใครเดินมาเลยอะ่ะ เฮ้ย คนไม่มานักใช่ไหม ถ้างั้นเพิ่มน้ำจิ้มไปเลย น้ำจิ้มซีฟู้ด ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ถ้าใครสนใจมาเลยค่ะ โอ้ นั่นไงป้าคนนั้น 2 ชั่วโมงผ่านไป แล้วอะโอเค ถ้างั้นปะเหงื่อออกไปหมดแล้วเนี่ย ขายทั้งเกือบทั้งวัน เก็บเสื่อแล้วก็เก็บจานก่อน โอเค เสร็จเรียบร้อย ไปเข้าไปหาแม่ดีกว่า 2 ชั่วโมงแล้วนั้นเนี่ยน้องยังเล่นกับหมาอีกเหรอเนี่ย เออแล้วแม่ก็ออกมาดูหลายรอบจริงๆ อ้าวกลับมาแล้วเหรอ ใช่ค่ะ ล้างจานในครัวเลยนะจ๊ะแล้วอาบน้ำให้แมวด้วย โอ้โห ตั้งเยอะแยะแน่ อาบน้ำให้แมว อาบน้ำให้โบโอ้ยเหนื่อย แล้วก็ล้างจานอีก โอ้ จะบ้าตายจานก็มีหลายล็อก ร้านอันไหนอ่ะ หมดเลยจ้ะอ่ะหมดเลยเหรอ โอ้ my god ฉันไม่ไหวนะ ฉันจะไม่ทนแล้ว เฮ้ย 30 นาทีต่อมา เฮ้ยล้างจานเสร็จแล้วมือเปื่อยไปหมดแล้วเนี่ย เสร็จแล้วค่ะ ไปพาโบไปล้าง ไปอาบน้ำ อาบน้ำมาเสร็จแล้วใช่ไหม เสร็จนานแล้วค่ะ เฮ้ย ตัวหนักนะเนี่ย ไปอาบน้ำ โอ้ น้ำในนี้อย่างสบายใจเลย สบายเฉิบเลยนะ ตัวก็ใหญ่ เฮ้ย แล้วก็ไปนอนซะ ไป เอาไปนอนซะ ไป อยู่บ้านนี้สาสร้าง เป็นเดือนเลยนะกว่าจะเสร็จ อ่ะ กินนอนอยู่ที่นี่ไป นอนไปนะ ถ้ามีใครมาที่บ้านขู่เลยนะ โอเค อาบน้ำให้โบเสร็จแล้วใช่ไหมจ๊ะ ใช่ค่ะไปดูแลน้องปะฮะ อีกแล้วเหรอ โอ้ยมานี่ ตัว โอ้โห สกปรกไปหมดแล้วเนี่ย โอ้ย ฉันร้อนแล้วก็เหนื่อยเหลือเกิน ทำไมชีวิตฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย เฮ้ย น้องก็โอ้โห เลียหน้าฉันอยู่ได้ เป็นโควิดหรือเปล่าไม่รู้ อาบน้ำเองเลยไปอุ้ยไม่อยากจะยุ่งแล้ว อาบน้ำเองไปอุ้ยเหนื่อย ไม่ต้องตามมา โอ้ย อะไรเนี่ยตามมาอยู่ได้ เอาเปลี่ยนชุดเฮ้ย ไปนอนเฮ้ย เหนื่อย พอนี่ก็หลับตลอดเวลา เฮ้ย กว่าน้องจะหลับ เสร็จแล้วแม่ กินข้าวยังจ๊ะ กินแล้วยังค่ะ ไปกินค่ะ โอ้ย ขโมยอาหารหมาดีไหม ขี้เกียจไปทำ ขอสักคำเถอะ เฮ้ย เฮ้ย นุช อยากกินอาหารเรา โอ้ย ฉันไม่มีอะไรกิน ฉันขี้เกียจไปทำมันฉันขอกินได้ไหมอะไม่นุช นุชไปกินของตัวเองสิ โอ้ย อะไรเนี่ย ทำไมชีวิตฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย แม่ก็ใช้แต่เราหมาก็ไม่ให้กินขนมอีก โอ้ย เหนื่อย ต้องล้างจานอีกแล้วใช่ไหม โอ้ย เลอะนิดเดียวคงไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง นุ่มนุ่มนุ่ม อร่อยจังเลย20 นาทีผ่านไป เราจะกินหมดถ้างั้นไม่ต้องไปล้างจานดีกว่า แอบไปนอนดีกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า แอบไปนอนไปเล่นเกมดีกว่า ฮ่าฮ่า เฮ้ย กินข้าวยังจ๊ะ โบ กินแล้วครับนุชโอ้เก่งมากจ้ะ นอนพักนะจ๊ะ ถ้าโจรมาดูในกระจกใสตรงนี้เลยนะ เฮ้ย แม่ไปแล้วแหละ เฮ้ย ล้างจานไหมเนี่ย อาบน้ำหรือยังจ๊ะ อาบน้ำงับ ไปเดี๋ยวพาไปนอนใหม่ เฮ้ย จานใครจางไม่ล้าง ไม่ได้ล้าง ได้กลิ่นคนไม่ขยันนะ ไปล้างจาน มีคนเดียวนั่นแหละคือ โมเดล โมเดล อะมาเล่นเกมทำไมจ๊ะ ฮะ อย่าเนียนไปล้างจานค่ะ ไป เดี๋ยวด่วนไม่ต้องมาเดี๋ยวค่ะ แม่จะพามาเนลไปนอนแล้ว โอ้ย ใช้ไม่ได้จริงๆ ลูกคนนี้ เฮ้ย จานก็ไม่ยอมล้าง เฮ้ย อยู่กับ โบไปก่อนนะจ๊ะ เจ้าบาย เจ้าบลาย ฉันชอบเรียกว่ามันชื่อว่าบานบาน น้องบาน ไปล้างจานค่ะ คุณเธอ ไปล้างจานค่ะ โอ้ทำไมอ่ะแม่ ใช้หนูเยอะจังเลยแต่ละวันน่ะโอ้วันนี้วันที่แบบใช้งานเยอะที่สุดละ ว่าแต่ไปล้างจานดีกว่ากลัว ฉันมีแผนการร้าย ฉันน่ะแอบเอาจานเอาแบบสกอตเทปติดตรงที่จานให้หมดเลยเทปใสอ่ะ มันแบบไม่มี มันไม่มีวันเลอะ มันจะเลอะแต่สกอตเทปไม่ต้องล้างเอาไปเก็บที่เดิม เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายน้องจุ๊บมา ไปเล่นเกมต่อดีกว่า ฮ่าฮ่า ถ้าแม่เรา บาบา ถ้าที่แม่ใช้เราอ่ะ เพราะว่าอยากให้เราเป็นคนทำงานเก่ง อยากเป็นแม่บ้าน ฉันไม่อยากเป็นแม่บ้าน